สวัสดีครับมาอัปเดท งานโครงหลังคาให้รับชมนะครับตอนนี้เราทำโครงด้านบน2 step เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะ ไปลุยด้านหน้าต่อครับเป็นเฉลียงหน้าบ้านครับ โครงสร้างด้านบนเราทำเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับเป็น step 2ชั้นครับ ทีนี้ทีมงานก็กำลังจะทำตัวเฉลียงหน้าบ้านนะครับที่ยื่นออกมา1.50 เมตรนะครับ ที่ยื่นออกมาน้อยก็เนื่องด้วยพื้นที่นะครับ พื้นที่ต้องห่างตัวนี้นะครับห่างไว้2.50 เมตรนะครับ เป็นเหล็กกาวไนท์ทั้งหลังนะครับ เราก็จะมาเชื่อมตัวกาวไนท์ด้วย สีเชื่อมกาวไนท์นะครับตอนนี้ทีมงานก็กำลังตัดหัวเสานะครับเพื่อที่จะ ใส่เป็นเพจแล้วก็เดินเหล็กอเส เหล็กกล่อง2นิ้วคูณ4นิ้วนะครับหนา 2.3 มิลนะครับ จะถ่ายภาพกว้างๆให้รับชมนะครับ นี่ทำงาน2วันครับ พรุ่งนี้ทีมงานจะหยุด1วันนะครับแผ่นก็เข้าวันอังคาร มามุงนะครับมามุงหลังคา ให้กับคุณแม่นะครับก็จะ มีร่มอยู่นะครับสำหรับทีมงานที่จะ มาก่ออิฐ ก็จะมีร่มอยู่นะครับไม่ร้อนแดดนะครับ ส่วนหัวเสาเราก็จะ ใช้นอนชิงนะครับเกาที่หัวเสาเช่นเดิมนะครับ บรรยากาศตอนมุงจะถ่ายให้รับชมอีกนะครับ นี่นะครับ2 step นะครับ นี่ step ล่าง ตรงนู้นช่องนู้น step บนนะครับ เป็นสันไทยนะครับสีเทาเข้มนะครับ สั่งแผ่นเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ช่างเอี่ยวก็กำลังใส่เพจนะครับ ใส่เพจเพื่อที่จะ ใส่ตัวอเส เสาโน้นได้แยกออกนะครับเพราะ ทีมมันเท สูง เทเสาสูงนะครับได้แยกเสาออกนะ นี่เป็นบรรยากาศต่อเนื่องจากเมื่อวานนะครับ จากเมื่อวาน สำหรับงานโครงสร้างหลังคาของเรานะครับ นี่ก็ถ่ายมุมสูงให้ดูครับ ผู้เฒ่าเขาบอกแห้งแต่เนาะมาเลยเนาะ โอ้ผู้เฒ่าวัยรุ่นวัยรุ่น <laughs> ก็ฝากติดตามผลงานของผมและทีมงานไว้ด้วยนะครับสำหรับ งานบ้านพักอาศัย1ชั้นสไตล์โมเดิร์น2 step 3 step กับระเบียงหน้าบ้านนะครับ ฝากผลงานของผมไปด้วยนะครับ เดี๋ยวช่วง มุงหลังคายังไงเดี๋ยวถ่ายให้รับชมอีก หนึ่งคลิปนะครับ นี่ก็เป็นงานขึ้นโครงสร้างหลังคานะครับ step 1 step 2ตัวบนนู้นนะครับนี่ตัวบนนะครับ มี2 step ด้วยกันนะครับก็ขอฝากผลงานทีมงานเราไว้ด้วยแล้วกันนะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ